ชมนะคะ แล้วก็น้องเกลนะคะที่ร้าน Owndays นะคะ
งานเข้ารัวๆเลยนะคะสำหรับคุณพรีเซนเตอร์ดาราสาวคนเก่งของพี่ๆแอบิเกลนั่นเองค่ะพรุ่งนี้นะคะน้องเกลก็มีงานนะคะที่ร้านแว่นตา Owndays นะคะที่สาขาเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะกับการเปิดตัวคอลเลกชันใหม่นะคะสำหรับใครนะคะที่อยากเจอตัวดาราสาวแบบเป็นๆเนี่ยก็แวะไปหากันได้เลยค่ะ
เอาไว้ก่อนนะ
มีใครให้มากกว่านี้ไหมคะน่ารักสุดๆไปเลยค่ะตอนนี้ถ่ายวล็อกเองได้แล้วนะเก่งสุดๆไปเลยค่ะ และสำหรับพี่ๆที่กำลังเบื่อกับการทำงานอยู่นะคะนี่เลยน้องเกลคือตัวอย่างที่ดีนะวันหยุดเนี่ยก็ยังมาถ่ายงานถ่ายวล็อกอีกนะคะทุกคนคะเก่งสุดๆไปเลยค่ะ
พี่อูรู้ไหมว่าหนูเรียกว่าอะไร
เรียกว่าอะไรอะคะ
กระติกแบบบีแบบ เรียวแอเรียลแอเรียลกระติกน้ำแอเรียล
ทุกคนค่ะความน่ารักยังไม่จบนะคะเดี๋ยวเราจะปิดท้ายคลิปด้วยความน่ารักนะคะทั้งป้าป้านอตคุณแม่ชมน้องเกลพี่สายฟ้าพายุนะคะทุกคนค่ะเรียกว่าน่ารักสุดๆไปเลยนะคะ เป็นโมเมนต์สุดน่ารักนะคะที่คุณแม่ชมได้อัปเดตเอาไว้นะคะทุกคนค่ะทั้งป้าป้านอตน้องเกลพี่สายฟ้าพายุนะร่วมกันนะคะประดับต้นคริสต์มาสที่บ้านค่ะเป็นโมเมนต์ครอบครัวนะคะที่น่ารักสุดๆไปเลยนะคะทุกคนค่ะ